สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราจะมาในข้อที่ว่า ความพังพินาศกำลังจะมาเยือนศัตรูที่ทำร้ายคุณ ส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe ไลค์แชร์คลิปแรนดอมนะคะเป็นคลิปพลังงานรวม อาจจะมีเรื่องราวปะปนกันนะคะพลังงานปะปนกัน ไม่ใช่คลิปดวงส่วนตัวนะ ฉะนั้นฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางนะ หากเรื่องราวตรงกับคุณนะคะสามารถคอมเมนต์รับพลังงานไว้ใต้คลิปเนาะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวสำหรับคนที่มาเจอคลิปรคลิปนี้นะคะ พลังงานของศัตรูของคุณที่ทำร้ายคุณ แคปิคอนราศีมังกรธาตุดิน มูนราศีมีนราศีกรกฎ Saturn คนเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม Sun คนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ Libra ราศีตุลธาตุลมนะคะ แล้วก็ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขานะคะมี 2 10 13 14 7 19 3 แล้วก็ 20 นะคะ เรามาเปิดพลังงานอักษรย่อนะสำหรับใครที่ทราบชื่อของศัตรูที่ทำร้ายคุณเนาะเป็นอักษรย่อนะคะ ต้องขออนุญาตด้วย <laughs> ยังหาการตั้งค่านะการปรับตัวอักษรไม่เจอนะคะ ตัวอักษรอาจจะกลับด้านนิดนึงเนาะมีตัว E ตัว C cat แมวนะคะ ตัว J แล้วก็ตัว S P K A Q W X N แล้วก็ V นะคะ สามารถกดพอหยุดที่หน้าจอโทรศัพท์ของคุณนะ เพื่อตรวจสอบลัคนาราศีตรวจสอบอักษรย่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของศัตรูที่ทำร้ายคุณนะคะ เป็นคำใบ้เกี่ยวกับเขาคนนั้น เขาและคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกันนะขอคำใบ้เกี่ยวกับศัตรูที่ทำร้ายคุณนะคะ การกด subscribe นะคะหรือว่าไลค์หรือว่าแชร์ เป็นการนะคะเปิดดวงชะตาของคุณเองอนุญาตให้เราใช้ไพ่ยิปซีนะคะทำนายดวงของคุณนะคะ เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านมีเทวดาประจำตัวของตัวเองอยู่ แล้วก็มีเจ้ากรรมนายเวรที่ปกปิดนะเรื่องราวที่ไม่อยากให้คุณรู้อยู่นะคะ คุณก็ต้องเป็นคนที่มาเปิดดวงชะตาของคุณนะคะอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตานะ คำใบ้เกี่ยวกับคนที่ทำร้ายคุณนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน สองคทา คนที่ทำร้ายคุณนะคะ เขาไม่ได้อยู่ใกล้คุณแล้ว หรือว่ามีในเรื่องของ ที่อยู่ที่อาศัยที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่ได้ทำงานร่วมกันนะคะ ต่างคนก็ต่างอยู่แล้ว พลังงานของคุณน่าที่จะเป็นพลังงานของคนที่ เรียกว่าอยู่ในศีลในธรรมนะคะ ยึดมั่นใน ความดีงามต่างๆนะคะ เป็นคนที่จิตใจดีช่วยเหลือนะ เพื่อนมนุษย์นะคะ หรือว่าชอบทำบุญ ชอบสร้างกุศลนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ มีการเหมือน อาจจะเปลี่ยนที่ทำงานนะคะ เหมือนไม่ได้เจอเขาแล้ว แล้วก็นะ งานของคุณที่คุณทำเนี่ย มันอาจจะเป็นงานที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับองค์กรใดๆนะ เป็นงานอิสระ หรือว่าคุณกับเขา อาจที่จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของความคิดทัศนคติต่างๆ งานของคุณที่คุณทำเนี่ยมันโดดเด่นมากๆ สร้างชื่อเสียงให้กับคุณ นะ แล้วก็มีคนรู้จักมากมาย ตัวของคุณเนี่ยไม่ได้ยึดติดยึดมั่น กับสิ่งที่ทำร้ายคุณ หรือว่าบุคคลที่ทำร้ายคุณนะคะ ตัวของคุณเนี่ยมีความรักมีความเมตตา ต่อเพื่อนมนุษย์ แล้วก็คนอื่นๆนะคะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณไม่ต้องไปเหมือนกับว่าพยายามที่จะให้คนอื่นมามองคุณในแง่ดีนะคะ คุณเหมือนกับโฟกัสที่ตัวของคุณเอง โฟกัสที่งานของคุณนะคะ ความทุกข์หรือว่าความลำบากหรือว่าความเสียใจ ที่ศัตรูของคุณทำร้ายคุณเนี่ยในอดีต มันทำให้คุณเหมือนเข้าใจการใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนมนุษย์นะที่มีความแตกต่างกัน มีสถานะที่มันแตกต่างกัน มีความรู้ที่มันแตกต่างกัน มีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกัน คุณเข้าใจนะคะ เพื่อนมนุษย์ สังคมมนุษย์ คุณเข้าใจนะว่าแต่ละคนที่เกิดมาบน โลกใบนี้นะคะ มีความคิด มีในเรื่องของจิตใจที่มันมีความรู้สึกที่มันแตกต่างกันนะคะ ตัวคุณถึงไม่ได้โกรธเกลียดนะคะ ไม่ได้ชิงชัง ไม่ได้อาฆาตใคร แต่การที่คนเหล่านั้น ทำร้ายคุณนะมันเหมือนกับว่าพวกเขาเหล่านั้นมาสร้างตราบาปให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูด หรือว่าความคิดต่างๆนะ ซึ่งพลังงานของคุณนะคะ เป็นเหมือนพลังงานที่คนที่เหมือนกับว่ายึดมั่นถือมั่นในคุณธรรม จริยธรรม สิ่งดีงาม นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ เรียกว่านะเกือบที่จะใสสะอาดบริสุทธิ์เลยด้วยซ้ำนะในการใช้ชีวิตคือไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะไม่ได้ไปสร้างปัญหาให้กับใคร ไม่ได้คิดร้ายกับใครนะเป็นคนที่คิดดีคิดบวกมาก The World เนี่ยนะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเข้าใจโลกเข้าใจบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าโฟกัสที่ตัวเองไม่ได้ไปสนใจใคร ชอบชีวิตที่มันอิสระนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณเหมือนกับว่า ไม่ได้สนใจใครนี่แหละนะคะพลังงานมืดบอดนะพลังงานของบุคคลรอบข้างที่ทำร้ายคุณนะมันก็เลยสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาพลังงานลบๆความคิดลบๆนะ เหตุการณ์ที่เขาทำกับคุณหรือว่าเรื่องราวที่เขาทำกับคุณทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจหรือว่านะคะทำให้คุณเหมือนกับเดือดร้อนในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็สะท้อนย้อนกลับไปหาคนเหล่านั้นในรูปแบบต่างๆกัน นะคะส่วนชีวิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆนะกับ อาชีพของคุณกับงานที่คุณทำนะคะแล้วก็รายได้แล้วก็ชื่อเสียงเนี่ยนะ สิ่งนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลได้ตอบแทนคุณในรูปแบบของการที่ตัวคุณไม่เคยคิดร้ายกับใครไม่เคยทำร้ายใครคุณก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในรูปแบบของคุณนะส่วนคนที่คิดร้ายกับคุณคนที่ทำร้ายคุณเขาก็ต้องเจอวิบากกรรมในเรื่องของการเงินการงานนะคะไม่ว่าเขาจะไปเริ่มต้นนะสิ่งไหนเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็ต้องเจอความทุกข์นะคะเหมือนไม่จบไม่สิ้นนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการพังทลายการล้มละลายการพินาศพังพินาศในเรื่องของการเงินและการงานนะคะเขาเกิดความทุกข์ร้อนใจในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน นะ อาจจะมองได้ว่านะไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆนะคะคนเหล่านี้นะคะศัตรูของคุณเนี่ยก็มักที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วสิ่งที่เขาเบียดเบียนคุณก็คือเขามองว่าชีวิตของคุณเนี่ยนะคะมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะแล้วก็มีเงินมีงานนะมีชื่อเสียงเนี่ยนะทำให้เหมือนกับว่าชีวิตของเขากดดัน ถูกกดดันด้วยความรู้สึกของตัวเขาเองด้วยความคิดของเขานั่นแหละนะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำได้เหมือนคุณนะคนเหล่านี้เหมือนกับคอยจะขัดขวางนะการงานการเงินของคุณอยากจะให้คุณเดือดร้อนในเรื่องของการเงินการงาน นะเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า อาจจะ เหมือนไม่ว่าคุณจะไปทำงานที่ไหนอ่ะถ้าคุณเจอคนเหล่านี้นะศัตรูของคุณเนี่ยมักที่จะขัดขวางในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานของคุณแต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆนะคุณก็เลยไม่ค่อยที่จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนะคะก็เลยเป็นเหตุให้ศัตรูของคุณเนี่ยเหมือน ทำอะไรคุณไม่ได้นะไม่ว่าคุณจะเหมือน เริ่มต้นใหม่นะคะทำงานใหม่นะอยู่ที่แห่งใหม่อยู่ที่ไหนคุณก็เหมือนกับว่าคุณนะมีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะพลังงานของศัตรูของคุณมักที่จะขัดขวางในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สิ่งที่ศัตรูทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ ทำไมเขาถึงคิดทำร้ายคุณ ทำไมคนเหล่านี้ถึงคิดทำร้ายคุณนะคะ คนเหล่านี้นะคะเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนาะนะคะไม่รู้ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติหรือว่าภพชาติไหนๆแหละแต่มาในรูปแบบของเจ้ากรรมนายเวรที่เหมือนกับคุณมักที่จะเจอเขา นะจากสถานที่ทำงานเพื่อนร่วมงานหรือว่าบุคคลที่คุณให้ความช่วยเหลือนะคะโดยที่คุณไม่คาดหวัง ในเรื่องของการที่แบบจะต้องให้เขามาตอบแทนบุญคุณคุณหรือว่าจะต้องมาช่วยเหลือคุณเนี่ยเพราะว่าคุณเป็นคนที่ มีน้ำจิตน้ำใจต่อคนเหล่านั้นนะคะแล้วก็ไม่เคยคิดร้ายกับใครคุณช่วยได้ นะคะคุณเหมือนกับว่าช่วยพวกเขาเหล่านี้นะตามที่แบบ คุณสามารถช่วยเขาได้นะเป็นกำลังใจให้เขาพูดดีกับเขาทำดีกับเขานะแต่เหมือนกับว่าคนเหล่านี้นะไม่ว่าคุณจะทำดีกับเขาแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเหมือนกับเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะเปลี่ยนงานย้ายงานก็มักที่จะเจอเจ้ากรรมนายเวรในรูปแบบของ เพื่อนร่วมงาน นะคะคนที่เหมือนกับอยากจะขัดขวางคุณนะซึ่งมันเป็นนิสัยธรรมดาของคนที่เหมือนกับว่า เห็นคนอื่น ได้ดีกว่าตัวเองนะคะในสังคมที่คุณอยู่เนี่ยนะจะไปเจอเพื่อนร่วมงานสังคมรอบข้างนะที่เขาอาจจะเหมือนกับไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถนะในเรื่องของการบริหารจัดการจิตใจความคิดชีวิตของตัวเองนะคะมักที่จะไปเจอคนที่เหมือนกับชอบที่จะพูดหรือว่าทำร้ายคุณด้วยคำพูดด้วยการกระทำนะแซะกันแน่กันแหนนะคะในงานที่คุณทำในสิ่งที่คุณทำอาจจะเป็นความที่แบบตัวเขาอะทำไม่ได้เหมือนคุณเก่งไม่ได้เหมือนคุณนะคะบริหารจัดการชีวิตตัวเองไม่ได้เหมือนคุณไม่ได้ขวนขวายหาความรู้ไม่ได้มองหาประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับว่าคนเหล่านี้ยิ่งช่วยเหลือเท่าไหร่นะคะก็ไม่เคยเห็นคุณค่า ไม่เคยเหมือนกับว่าสำนึกในบุญคุณที่คุณช่วยเหลือเลยนะ กลับคอยที่จะแว้งกัดคุณเสมอนะ อาจจะเหมือนกับว่าคอยอิจฉาคุณนะ คือในรูปแบบของการที่แซะนะกระแนะกระแหนนะ ในรูปแบบของการทำงานของคุณเนี่ยนะ มันเป็นพลังงานของเพื่อนร่วมงานนะ ที่เหมือนกับว่า เขา ไม่เก่งนะ เขาไม่รู้ เขาไม่มีความสามารถนะคะ เหมือนกันกับคุณนั่นแหละเนาะ และนะ ชีวิตของคุณกับศัตรูของคุณเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน นะคะ ตัวเขาเนี่ย เหมือนคิดอยากจะทำเหมือนคุณ อยากประสบความสำเร็จเหมือนคุณ อยากมีชื่อเสียงเหมือนคุณนะคะ ก็เลยคิดที่จะเหมือนกับกลั่นแกล้งคุณนะ ให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง นะ เพราะว่าเห็นเหมือนกับ The Empress เนี่ย แต่คุณ เหมือนกับว่าไม่ว่าใครจะทำอะไรกับคุณนะ พูด หรือว่าทำให้คุณเหมือนกับมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะ แค่ไหน หรือว่านะกลั่นแกล้งคุณในรูปแบบไหนๆก็ตาม คนเหล่านี้ก็พ่ายแพ้คุณอยู่ดี ไม่สามารถที่จะ เรียกว่าบั่นทอนจิตใจคุณ ไม่สามารถที่จะทำให้คุณล้มเลิกความคิดในการเหมือนทำธุรกิจการงานของคุณเลยอะไม่ว่าคำพูดของเขา การกระทำของเขานะ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือว่าลับหลังนะ ที่เขาคอยกลั่นแกล้งคุณ แต่นะสุดท้ายแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าความดีในตัวคุณนี่แหละ บุญกุศลที่คุณสร้างมา คอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง นะ แล้วก็สามารถที่จะผ่านพ้นในเรื่องของพลังงานลบ ในเรื่องของความ toxic ของบุคคลรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะคะ จิตใจของคุณเข้มแข็งมากๆนะ โดยที่ศัตรูของคุณนะคะ คอยที่จะบั่นทอนคุณตลอดเวลานะ สุดท้ายแล้วความ เข้มแข็งในใจคุณนะคะ ก็เหมือนกับว่าปรับเปลี่ยนพลังงานบางอย่างนะ The World เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับคิดดีคิดบวกตลอดเวลานะคะ แม้จะมีอุปสรรคเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆมากมายเข้ามาในชีวิตนะ แต่คุณก็สามารถที่จะจัดการ บริหารนะ หรือว่าสามารถที่จะเหมือนกับว่า ชนะ อุปสรรคเหล่านี้ได้นะ โดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนะ โดยที่แบบคุณเนี่ยนะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตาอยู่แล้วนะ คุณไม่ได้ไปสนใจสิ่งเหล่านี้นะ การวางเฉยของคุณ การที่คุณนะปล่อยให้ เรียกว่าจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าปล่อยให้เวรกรรมนะชะตากรรมต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับสะท้อนย้อนกลับไปหาคนเหล่านั้นเอง โดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องทำอะไรเลย การอยู่เฉยๆ การไม่ต้องดิ้นรน การไม่ต้องต่อสู้นะคะ ปล่อยให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามวิถีกฎแห่งกรรมนะคะ พวกคนเหล่านี้นะ ก็เหมือนกับว่าทำอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วนะคะ การนิ่งเฉยของคุณ การไม่ใส่ใจพฤติกรรมของบุคคลรอบข้างนะ การที่คุณปล่อยให้ความยุติธรรมนะมันจัดการสิ่งเหล่านี้เองอะนะ โดยที่คุณไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยอะไร สุดท้ายแล้วนะคะ ชีวิตของศัตรูของคุณนะคนที่ทำร้ายคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขา จะเป็นกลุ่มคนที่เหมือนกับพยายามที่จะคิดวางแผนทำลายนะความสุขของคุณนะในรูปแบบต่างๆนะไม่ว่าเขาจะเหมือนกับรวมกลุ่มรวมก้อนกันมานะคะเหมือนกับว่าทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ ประสบพบเจอกับปัญหาต่างๆคำพูดต่างๆนะคะสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยมันไม่มีประโยชน์เลย นะมันไม่เหมือนกับว่า ไม่สามารถที่จะขัดขวางชีวิตของคุณได้นะคุณมีในเรื่องของการที่นอกจากจะได้รับโอกาสดีๆความสำเร็จในเรื่องของการงานแล้วนะคนเหล่านี้เหมือนกับว่าชีวิตของเขาเนี่ยกลับกลายเป็นคนที่เหมือนกับว่ายิ่งสร้างปัญหาให้กับคุณตัวเขาเองต่างหากนะคะที่จะต้องเจอปัญหาเหล่านี้เองนะคะเพราะว่าความเครียด เพราะว่าคนที่คิดทำร้ายคุณเนี่ยมันเหมือนกับ เขาส่งพลังงานลบอะไรบางอย่างมาหาคุณ นะเขาส่งการกระทำคำพูดลบๆมาหาคุณบั่นทอนจิตใจคุณแต่สุดท้ายแล้วนะคุณไม่ได้สนใจ คุณโฟกัสในชีวิตของตัวเองนะคะในรูปแบบของตัวเองนะคุณเข้าใจว่าการที่มนุษย์เราเนี่ยนะคนเราเนี่ยมักที่จะเจออุปสรรคอะไรบางอย่างมันเป็นเหมือนบททดสอบของชีวิตนะคะเมื่อผ่านพ้นมันไปได้เนี่ยนะชีวิตของเราก็จะเจอความสุขหรือว่าความโชคดีหรือว่าประสบความสำเร็จนะคะมันก็มีช่วงของ ชีวิตของเราที่มันจะมีขาขึ้นขาลงนะคะ จึงทำให้ตัวของคุณสามารถที่จะผ่านพ้นวิกฤตนะคะ ของศัตรูของคุณ ความพังพินาศนะกำลังจะมาเยือนศัตรูของคุณนะมีพลังงานของการที่ศัตรูของคุณเนี่ย ไม่ว่าเขาจะทำงาน นะหรือว่าจะเดินทางไปที่ไหนจะเริ่มต้นทำสิ่งใดนะการทำงานของเขามักที่จะถูกขัดขวาง นะขัดขวางความสำเร็จ นะเขาจะมีความขยันมีความอดทนแค่ไหนก็ตาม นะแต่เขาก็ไม่สามารถที่จะจัดการ ชีวิตของเขา หรือว่าทำงานของเขาให้สำเร็จลุล่วงได้เขามักที่จะมีอุปสรรค มีคนมาขัดขวางเขาในรูปแบบต่างๆเหมือนกันนะสิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยการทำงานของเขาไม่มีความสุขนะคะแม้เขาจะมีความฉลาดนะ เก่ง นะหรือว่ามีความรู้ความสามารถในงานนั้นๆที่เขาทำ แต่เขานะก็มักที่จะเจออุปสรรคนะปัญหาต่างๆมันเหมือนกับ The Magician ตรงเนี้ยจริงๆแล้วเขาก็รู้นะคะว่า ชีวิตของเขา มักที่จะ มีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะเขาเหมือนกับว่าเคยแก้ไขหรือว่าเหมือนกับสามารถที่จะ ทำให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้ในรูปแบบต่างๆแต่เขานะกลับมีความรู้สึกเหมือน สิ่งที่เขาต้องการก็คือ อยากจะให้ชีวิตของคุณ ได้พบเจอความทุกข์เหมือนกับเขา นะคะคนเหล่านี้เหมือนกับว่ามีปมด้อยหรือว่ามีปมที่มันอยู่ในใจคือตัวเขาเนี่ยพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ชีวิตของเขาดีขึ้นเพื่อให้มีความสำเร็จนะคะเพื่อให้ร่ำรวยเหมือนกับคุณนะคะแต่เขาก็ทำไม่ได้เนี่ยปัญหาการเงินปัญหาครอบครัว นะคะการทำงานก็ไม่มีความสุขเพราะว่ามีอุปสรรคนะคะมีคนมาเบียดเบียนเขาเหมือนกันเหมือนกับที่เขาทำกับคุณนั่นแหละ นะคะเขามักที่จะอิจฉาคนอื่น หรือว่านะคะอิจฉาคนที่เหมือนกับได้ดีกว่าเขาอะนะคะตัวเขาจริงๆแล้วนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่เหมือนได้รับโอกาสดีๆนะเขาก็เหมือนกับว่า คือ ได้รับ สิ่งดีๆเหมือนกันกับคุณนะแต่เขาเหมือนกับ มีความที่ไม่ดิ้นรน นะคะเขาไม่ขวนขวายเขาไม่พัฒนาเขาไม่ใส่ใจนะคะเขาไม่พยายามที่จะเหมือนกับเรียนรู้หรือว่าทำในสิ่งที่ตัวเองควรทำนะสิ่งที่เขาทำคือมันเหมือนกับว่า เขาไม่คิดที่จะแก้ปัญหา แต่เขาเป็นคนที่หนีปัญหา แล้วก็จมปักอยู่กับปัญหานะคะแล้วพอเหมือนกับ เขาเห็นคุณนะประสบความสำเร็จนะเขาเปรียบเทียบตัวคุณเองนะคะเขาสังเกตดูชีวิตของคุณเนี่ยคือทำไมมีความอดทนมีความขยันนะมีความเข้มแข็งนะคะ เขา คิดได้เพียงแค่ว่าเขาจะต้องทำให้ชีวิตของคุณเป็นเหมือนเขาให้ได้นะคะคนเหล่านี้คือแบบ คิดที่จะเหมือนกับทำลายชีวิตของคุณอะคิดที่จะเหมือนกับว่าทำให้คุณเจอปัญหาเหมือนกันกับเขาอะนะคะเขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่เคยเจอปัญหา เขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่เคยเจอ เรื่องราวเหตุการณ์ความทุกข์ร้อนใจเหมือนกับเขาแต่จริงแล้วคุณเจอมาเยอะแยะมากมาย คุณผ่านมันมาแล้วคุณแก้ปัญหาคุณแก้ไขปัญหามาต่างๆมาเยอะแยะมากมายนะมันเหมือนกับว่าทุกคนนะคนที่สร้างปัญหาให้คุณนะคะศัตรูของคุณเนี่ย ไม่เคยรู้นะว่าคุณประสบพบเจอปัญหาอะไรบ้างนะแต่จริงแล้วคุณเจอมาหมดแล้วคุณแก้ไขปัญหามาหมดแล้วนะคะ มันเหมือนกับว่าปัญหาที่เขาสร้างให้กับคุณเนี่ย ความทุกข์ร้อนใจต่างๆนะ10 ดาบเนี่ย มันเป็นปัญหาที่เขาไม่เคยแก้ นะคะปัญหาของตัวเขาเองแต่เขากลับโยนปัญหาโยนความรู้สึกแย่โยนความรู้สึกคาดหวังนะโยนความรู้สึกความที่อยากนะความอยากของตัวเองไปให้กับคุณ เพื่อที่จะทำลายคุณแต่จริงๆแล้วตัวของคุณเนี่ยเจอมาเยอะแล้วนะเจอมาหมดแล้วเจอปัญหามาเยอะแยะมากมายแล้วก็แก้ไขปัญหาได้ นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาไม่รู้ นะว่าการที่แบบคุณเป็น The High Priestess Universe เนี่ยคือคุณเจอมาหมดแล้ว คุณทำมาหมดแล้วนะแต่คุณไม่บอกคนอื่นนะคุณไม่ได้ประกาศบอกว่าเนี่ยฉันเจอปัญหา คนอิจฉาคนนินทาคนทำลายชีวิตมาเยอะแยะมากมายแล้วนะฉันผ่านมันมาเยอะแล้วนะคะคุณไม่เคยเป่าประกาศบอกอะนะคะแต่ศัตรูนะที่คุณเจอเนี่ยเหมือนกับว่าเข้าใจว่าคุณไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลย นะคะเหมือนกันกับเขา นะแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาจากเขาเนี่ยเกิดขึ้นมาจากศัตรูของคุณเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาอยากจะทดสอบคุณ อยากจะทำให้คุณเหมือนกับ เรียกว่า ประสบพบเจอสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ การที่คุณเหมือนกับมาเจอคนเหล่านี้นะมาเจอ ชีวิตของศัตรูที่มันเหมือนกับเขามาบั่นทอนเขามาทำลายชีวิตของคุณเนี่ยโดยที่เขาต้องการที่จะให้ ชีวิตของคุณพังพินาศหรือว่าเจอปัญหาเหมือนกันกับเขานะคะ แต่คุณสามารถแก้ไขปัญหาได้ คนเหล่านี้นะคะ เหมือนกับว่าปัญหาของเขาความรู้สึกของเขาความคิดของเขา นะคะสิ่งที่เขาเจอเขาโยนความ เจ็บปวดของเขาให้ตัวคุณเขาอยากจะให้คุณ แก้ปัญหา เขาอยากจะให้คุณเห็นความทุกข์ของเขานะคะพลังงานของคน toxic พลังงานของคนที่เบียดเบียนคุณนะคะชีวิตของเขาพัง พังเพราะว่าเขาไม่เคยคิดแก้ปัญหานะความที่เขาอยากเด่นอยากดังอยากดีอยากได้อยากเป็นเหมือนกันกับคุณเนี่ยเขาทำไม่ได้ นะแล้วเขาก็คิดว่าคุณไม่เคยเจอปัญหาตรงนี้ก็เลยทำให้คนเหล่านี้คิดเบียดเบียนคุณในรูปแบบต่างๆนะคะแต่มันไม่สามารถจะทำลายคุณได้นั่นเอง สิ่งที่คนเหล่านี้เจอมาตลอดนะคะ ความพังพินาศของชีวิตของเขาเนี่ยมันเหมือนกับ เกิดมาจากตัวเขาเนี่ย เหมือนกับ เรียกว่าเห็นชีวิตของคุณดีนะประสบความสำเร็จ แล้วตัวเขาเองอยากเป็น อยากเด่นอยากดังนะคะแต่ทำไม่ได้แก้ไขปัญหาไม่ได้หรือว่า ความต้องการของตัวเขาเองนะมันไม่สำเร็จนะมันไม่เป็นอย่างคุณนะทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะก็ไม่ประสบความสำเร็จเหมือนคุณนะ มันเหมือนกับว่าตัวเขาหยุดยืนมองชีวิตของคุณ นะหยุดยืนมองความสำเร็จของคุณนะคะแล้วก็คิดได้เพียงแค่ว่า ตัวของคุณเนี่ย เหมือนไม่สามารถที่จะหยุดยั้งได้ในความเจริญก้าวหน้านะคะก็เลยทำให้คนเหล่านี้มันเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคยแก้ไขปัญหาไม่เคยแก้ไข ความอยากของตัวเองเลยนะมีแต่เหมือนกับคอยสร้างปัญหาให้กับคนอื่นนะชีวิตของเขาก็เลยเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่ นะคะความพังพินาศของคนเหล่านี้นะคะคือมันพังมาตลอดชีวิต คือบุคคลที่ไม่คิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนเหล่านี้ไม่สามารถที่จะเหมือนกับเริ่มต้นสิ่งใหม่ทำสิ่งใหม่ได้ คนเหล่านี้มีแต่ความอิจฉาคนเหล่านี้มีแต่ความ ที่แบบอยากจะเห็นชีวิตของคนอื่นพังเหมือนชีวิตของตัวเองนะแต่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่ปัญหาของคุณแต่มันคือปัญหาของเขาและชีวิตของเขาจะไม่สามารถที่จะประสบพบเจอความสุขได้เขาต้องจมอยู่กับความทุกข์เขาจะไม่ได้รับอิสรภาพในการใช้ชีวิตนะคะชีวิตของเขาเหมือนจะต้องเหมือนอยู่แค่นั้นหรือว่ามีแค่นั้นหรือว่าจบแค่นั้นนะไม่ว่าเขาจะได้รับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆ นะตัวเขาก็เหมือนกับว่าไม่คิดที่จะทำอะไรมากกว่านี้นะชีวิตของเขาก็เลยเหมือนกับว่าความพังเนี่ยนะคะมันยังคงอยู่ตลอดไปมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เพราะว่าเขาจะมองไม่เห็นลู่ทางไม่ได้เห็นโอกาสของความสำเร็จในชีวิตเลยนะคะอันนี้คือความพังของคนที่คิดร้ายกับคุณเพราะว่าคือเขาไม่ไปโฟกัสที่ชีวิตของตัวเองเขาไม่มองเห็น ในเรื่องของปัญหาของตัวเองแต่เขานะคะกลับคิดที่อยากจะ ไปทำลายชีวิตของคนอื่นนะมองเห็นชีวิตของอื่น ของตัวคุณเนี่ยเป็นปัญหาของตัวเขา นะคะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจว่าคนเหล่านี้จะคิดอย่างไรกับคุณนะมาดูซิว่า ชีวิตของคุณนะคะในอนาคตข้างหน้า จะประสบพบเจอสิ่งใดนะคะ ความทุกข์ใจนะคะก็จะมลายหายสิ้นไปความเครียดนะคะ เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆนะการบั่นทอนจิตใจของคุณจากบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะชีวิตของคุณจะเป็นอิสระนะคะหลุดพ้นจาก การกระทำคำพูดของคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะคุณมีการเริ่มต้นใหม่ คุณไม่ได้สนใจคนเหล่านี้เพราะว่าคุณนะแก้ไขปัญหาได้นะผ่านพ้นวิกฤตของชีวิตได้แล้วนะคะปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยคุณไม่สนใจนะคุณไม่ได้คาดหวังในความสำเร็จในการที่จะมีชื่อเสียงนะคุณคาดหวังการที่เหมือนกับว่าให้หลุดพ้นออกจากคนเหล่านั้นความทุกข์เหล่านั้นการบั่นทอนของสังคมนะที่เหมือนกับว่า ไม่รู้จักแก้ไขปัญหาตัวเองแต่เห็นชีวิตของคนอื่นเป็นปัญหาของตัวเองนะคะแค่นี้เขาก็ทุกข์มากพอแล้วนะคะฉะนั้นคุณจงใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขในรูปแบบของคุณในสิ่งที่คุณเลือกในเส้นทางที่คุณเลือกนะคะฟังเพื่อเป็นการทางเป็นแนวทางของคุณทุกการติดตามค่ะ